Marketeer ที วี วันนี้พาทุกคนมารักโลกกันอีกแล้วค่ะ กับการเปิดตัวโครงการ e-Waste ทิ้งถูกที่ดีต่อใจ นั่นคือการเชิญชวนให้คุณผู้ชมนะคะนำขยะอิเล็กทรอนิกส์มาทิ้งให้ถูกที่เพื่อการกำจัดที่ถูกวิธี และคุณผู้ชมจะสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ได้อย่างไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
โครงการ e-waste ทิ้งถูกที่ ดีต่อใจของเราเนี่ยนะครับ เป็นโครงการที่เรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ประเทศไทยนะครับ คนไทยแล้วก็โลกนี้เนี่ยคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยในโครงการเนี่ย e-waste ทิ้งถูกที่ดีต่อใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะมือถือสายชาร์จแบตเตอรี่ charger ฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ถูกที่เนี่ยแค่นี้โลกก็จะร้อนน้อยลงนะครับ
ในการกำจัดขยะค่ะ
ครับ
มีกระบวนการยังไงบ้างคะ
เราเนี่ยมีบริษัทชื่อเทสนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรื่องของการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เอาไปรีไซเคิลต่อนะครับ ก็จะทั้งกำจัดทั้งรีไซเคิลนะครับเขาก็จะเอาไอ้ตรงเนี้ยเอาไปไปทำนะครับ ซึ่งมันจะมีกระบวนการหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งแกะไป ไปรีไซเคิลหรือจะไปทำลายนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยที่เราทำเนี่ย make sure ได้เรื่องหนึ่งก็คือว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กลับเข้ามาสู่ในโลก
คุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้ โดยการนำมือถือเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังไงก็ได้นะคะนำมาทิ้งที่กล่องแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า และนี่คือมือถือที่ไม่ใช้แล้วนะคะของควีนเอง ทิ้งลงไปเลยค่ะ อ่าเจ้ากล่องแบบนี้นะคะก็จะอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็น True Shop True Sphere แล้วก็ศูนย์การบริการ ดี แท็ก ทั่วประเทศเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา Marketeer ที วี ค่ะ